สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเคสตัวอย่างของสาวไทยที่โดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงินอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เห็นทางการไม่ว่าไทยพม่าจีนเนี่ยเขาก็เร่งจับกุมพวกที่กระทำความผิดอาชญากรรมทางออนไลน์นะคะ เคสที่โดนหลอกเนี่ยก็น้อยลงนะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะอย่างวันนี้นะคะ เมื่อตะกี้นี่เองนะคะก็มีผู้ชมท่านหนึ่งแจ้งเข้ามานะคะว่า แฟนที่รู้จักเนี่ยได้ส่งของมาให้นะซึ่งข้างในนั้นเนี่ยมีเงินนะคะ ก็คือมุกเดิมๆนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าผู้ชมท่านนี้เนี่ยอาจจะไม่เคยเจอนะอันนี้แหละทำไมมิจฉาชีพเนี่ยถึงได้หากินได้ตลอดไง เพราะสำหรับคนที่เขาไม่ได้ติดตามเรื่องพวกนี้นะคะเขาก็จะไม่รู้นะพอเจอครั้งแรกนะคะบวกกับ เข้าใจว่าเป็นแฟนกันไงฮะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ระวังนะ อย่างคนนี้นะคะ ก็ ส่งของมาแล้วล่ะนะหลังจากนั้นนะ ผู้ชมท่านนี้ก็ได้คุยกับ ฝ่ายขนส่งซึ่งก็คือพวกมิจฉาชีพนั่นแหละนะมันก็จะแบ่งทีมการทำงานนะคะ อ่ะก็มาคุยกับ เหยื่อรายนี้นะคะว่าข้างในเนี่ยมีเงินนะ แล้วคุณจะต้องจ่ายทั้งหมด หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะ เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับ การก่อการร้ายนะคะแล้วก็มีใบใบเซอร์นะคะใบรับรองใบหนึ่งเนี่ยมาอ้างว่า ใบเซอร์ใบนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะออกให้คุณได้นะเนื่องจากคุณไม่โอนเงินมานะคะตอนนี้เนี่ย รอหัวหน้าหรือว่ากองบัญชาการอะไรเขาเซ็นชื่ออยู่นะเขาไม่ยอมเซ็นนะคะ พูดถึงแล้วนะคะ ถ้าเราเอะใจนิดหนึ่งนะคะเราก็คงไม่ไปเชื่อนะแต่ที่ส่วนใหญ่มิจฉาชีพเนี่ย เขาสามารถที่จะหลอกเหยื่อได้สำเร็จก็เพราะว่าผู้ชมเชื่อนะ เนื่องจากว่า พอคุยกับมิจฉาชีพแล้วเนี่ย ฝ่ายหนึ่งนะคะที่อ้างตัวว่าเป็นขนส่งเนี่ย มารมเร้าให้คุณจ่ายเงินนะแล้วหลังจากนั้นนะคะเหยื่อพวกนี้ก็จะไปถามกับคนที่เขาคุยอยู่นะซึ่งเขาเข้าใจว่าเป็นคนรักของเขานะ คนนี้เนี่ยก็จะเล่นบทที่ว่าเออเนี่ยนะเขาคุยกับขนส่งแล้วล่ะแล้วเขาก็แบบ ได้ส่งของกับบริษัทนี้มานานนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ ทำผิดพลาดไปเนื่องจากว่าเขาใส่เงินมาให้เหยื่อนะ แล้วก็มีการคุยตกลงกันแล้วล่ะว่าเออยังไงเนี่ยก็ ให้แฟนนะ มิจฉาชีพก็จะใช้คำว่าแฟนนะให้แฟนของคุณเนี่ยจ่ายมาก่อน สามหมื่น บาทเพื่อจะเอา เพื่อจะได้เคลียร์ของออกนะคะ ถ้าเราสังเกตง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่เหยื่อที่จะโดนหลอกนะ แล้วใน บทสนทนาของพวกเขานะคะ มิจฉาชีพเนี่ยจะเรียกเหยื่อว่าที่รัก นะและเวลาคุยกับคนอื่นนะก็จะให้เหยื่อเข้าใจว่าคุณเป็นแฟนของผมนะก็จะใช้คำว่าให้แฟนของคุณต้องรีบจ่ายเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็คือมันเป็นการ สร้าง วัฒกรรมอะนะให้เหยื่อนะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย กำลัง จะต้องช่วยเหลือแฟนนะคะเพราะว่ากล่องที่ส่งมาเนี่ยมีเอกสารที่สำคัญแล้วก็มีเงินด้วยนะคะยังไงก็ต้องช่วย ให้ เอ่อ เอากล่องนั้นเนี่ยมาส่งเราก่อนนะทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยนะคะมันเป็นแค่ สร้างเรื่องราวขึ้นมานะแล้วก็ส่งรูปเนี่ยมาให้คุณเข้าใจว่ามีการส่งของมาจริงนะแต่จริงๆแล้วคือไม่มีการส่งอะไรเลยนะคะแค่จุดประสงค์เดียวของว่ามันก็คือหลอกให้คุณโอนเงินเท่านั้นเองนะ แต่ ผู้ชมท่านนี้ก็แบบ ตัดสินใจผิดพลาดไปนะคะอาจจะไม่ได้เช็คข้อมูลก่อนนะคะโอนเงินไปแล้ว หกหมื่น กว่าบาทนะ และยังเหลืออยู่ต้องหาเงินไปจ่ายอีกนะก็เลยติดต่อเข้ามาสอบถามนะถึงได้รู้ว่าตัวเองโดนหลอกนะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดไปแล้วเนี่ยก็รีบแจ้ง อายัดเงินนะอายัดบัญชีไว้นะคะเผื่อจะได้เงินคืนนะแล้วหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความนะคะส่วนจะได้เงินคืนเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรอตำรวจเขาดำเนินการนะคะ เท่าที่ดิฉัน ทำคลิปแจ้งเตือนมาเนี่ย ได้คืนแค่ สองสาม คนเองนะน้อยมากนะ ยังไงก็ขอให้ผู้ชมโชคดีนะ แล้วอย่าลืมนะคะ รีบบล็อกพวกมันซะอย่าให้พวกมันติดต่อคุณได้อีกนะไม่ว่ากรณีอะไรก็ตามนะคะถ้ารู้ตัวแล้วก็คือบล็อกแล้วนะ อย่าไปเสียเวลาอีกนะ และก็รีบวางแผนชีวิตใหม่นะคะเพราะส่วนใหญ่ผู้ชมที่โดนแบบนี้นะคะ เงินที่โอนให้เนี่ยก็อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตนะหรือไม่ก็ไปกู้ยืมมาอีกนะ ยังไงถ้าทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ไปแจ้งความอายัดไว้ก่อนนะแล้วที่เหลือก็ รีบตั้งตัวนะให้ตัวเองเนี่ยหลุดออกมาจากวงจรตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย